โอ้มื้อนี้มาเก็บผักหวานพี่น้องสวนหลังบ้าน ผักหวานกำลังโป่งพี่น้องเอ้ยมันคือโป่งดีแท้ญาติเฮ็ดจังไดมันคือโป่งดีแท้นี่
เอามา หูดใบไว้ได้ละตาอ้วน
เอ้ย
หูดใบแก่มันออกเหรอจังว่ามันโป่งดีนะหูดใบแก่มันทิ่มให้เบิดบัดนี้มันแตกขึ้นใหม่ได้เนี่ย
โอ้ เออ โอ้ยงามพี่น้องพุ่นนะ
งามงามยังวะ
เป็นหมดสุต้น อ้าว ต้นนี้แห้งจังพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา ยายหลองกับยายอาด
เก็บมาแล้วเก็บผู้เดียวบ่แล้วแล้วเนี่ย
มาแล้วเด้อ
ลองเก็บซอยกันแล้วเนาะยายลอง
ช่วยกันว่าสิไป ช่วยกันว่าไปผู้เดียวกันแล้วแต่ว่าสั่นบ่แม่นเนาะ
อืมว่ามันบ่โป่งหลายปานนี้คือโป่งดีโพด
เอา ปุ่นต้นปุ่นกระเทาท่านหนึ่งบัที่เทิงหัวปุ่น มันจะหยอดงาม สามสี่หาต้นนี่ห้วยเหลือกิน
เนาะ
นี่สิบหกต้นนับเบิ่งแล้ว
อืม
กินบ่หมด ทำจะกินนี่ ผู้มักขายได้ขายนะ
อันนี้บ่ได้ขายแบบ
แจกพี่แจก
อืม
นี้แล้วเนาะ
น้องกันกินซะก่อนตาอ้วน
อันนี้ไปแจกกัน อัน
บ่ได้ขายดอกเฮาพี่น้องหลาย
ญาติเยอะแจกกันกิน
ญาติเยอะแจกกันก่อน พี่น้องได้กินก็มีความสุขแล้ว
อ้าวได้กินอิ่มหนำสำราญสุขุสุขคนบัดนี้
อืม
บ่ได้ขายเฮาก็บ่ได้ซื้อเด้ล่ะเฮาก็ได้ประหยัด
อิหยังก็บ่ แม่น ป๊าดยอดนี่ตาอ้วน ปื๊ด
<laughs> แต่แดงสั้นเหมือนในคักโคตรแล้ว
เนาะ บุยบุยบุยยอดหยังคือมุกคือใหญ่แท้ ป๊าดต้นนี่อันอันอันโป่งหลายกว่าหมู่เนาะยายหลอง
อืม วันนี้ส่วนใหญ่อาจไปเก็บผักหวานพี่น้องผักหวานโป่งหลายซื้อมือไปเก็บบักเขือบักพริกบักฮุง
อืม ไว้มื้อวานนี่ก็
นักเกษตร ได้อาเดี๋ยวนักเกษตรเด้
ไว้ไปเก็บบักเขือมื้อวานได้บักเขือสองเข่งเนาะเนี่ยก็สิแล้ว
มื้อนี้เก็บผักหวานมื้อนี้พี่น้องอืม
มื้อนี้มาเก็บผักหวานมื้อนี้มื้อวานนี่เก็บบักเขือ
อยู่บ้านเฮาเขาบ่
เอาบักเขืออันไปขายเบิดแล้วกับมาเนี่ยมื้อเช้าเนี่ยก็มาเก็บผักหวานต่อ
ถ้าใคร อยู่บ้านเฮาคันขยันก็บ่อึดกินดอกพี่น้องมีที่ว่างเฮาก็ปลูกไว้จังซี่ล่ะเนี่ย หลังบ้านข้างบ้าน
สาเหตุที่มันเกิดดีมันงามนี่เพราะว่าดินงามเด้ดินดีได้อยู่นี่
อืมนั่นนะ
อืม
เห็นต้นไม้มันลงโลนลงอยู่เนาะ
ดินหลังบ้าน โอ้เศษไม้เศษไหลมันก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีเนาะ
แม่น เป็นคนตาอ้วนนั่นล่ะ
ถ้าดินบ่ดีเฮ็ดไหนก็บ่งามเด้ออิหยังก็ได้
แม่น
นี่ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีมันบ่เอาเด้อต้นอันนี้ ปุ๋ยเคมีใส่นี่ไม่ตายหมดนะ
ใบไม้ ใบไม้มันหล่นมากระทับถมมันก็ย่อยสลาย
อืม
กลายเป็นปุ๋ยเนาะ
แม่น
ไปงาม
จังใบลำไยใบก้านเผาก้าน อย่างต่างๆแถวนี้แหละ
อ้าว อัน
ใบบักม่วง
อยู่ทั้งอันโคกมันก็บ่มีปุ๋ยไปใส่จักเทื่อดอกเนาะแต่ใบไม้ธรรมชาติ
แม่น
อืม
นั่นล่ะ
แต่แต่พ่อแต่แม่เฮาหั้งมีแต่ธรรมชาติเนาะบ่มีหยังมีปุ๋ย
เอาไป อืม
โอ้ยปุ๋ยก็บ่เป็นตาใส่หยังดอกเด้อแต่อ้วนเอ้ยแพงหลายสอบละพันกว่าปีเนี่ย
งาทั้งเทิงคุณกำลังงาม ญาติดึงลงมา อ่ากองลงมาเลย
โอ้งามหลายเนาะ
อืมหุ่น
เอายายลองเจ้าหน้านี่แฮงโป่งงาม
งานบดแล้วนะ
เออแดดบดแล้วแค่แน่บัดนี้ เศร้าฮ้อน
ผ้าสีฟ้ามาเก็บบ่ให้ใส่เดียวซั่นก็บ่แม่น
ผักหวานปลาเด้อพี่น้องบนผักบานบ้านเด้อนี่ ผักหวานปลา แต่เอามาปลูกในบ้านซื่อๆพันธุ์นี่ก็ซื้อเพิ่นมา เพิ่นเตรียมไว้พร้อม
โอ้ยซุ่มดงซุ่มดงอยู่แท้
ทั้ง พืชพี่เลี้ยงทั้งผักหวานมาในถุงเดียวกัน ขึ้นมัดทุกต้นพี่น้องบ่ตายจักต้นไหมนี่ดี
แต่ว่าตอนปลูก
คนเอาต้นลำไยละเฮ็ด เฮ็ดต้นพี่เลี้ยงนะ
ถุงที่เขาเจ้าใส่มาเนาะตอนตอนเพาะตอนเอามาปลูกเนาะมันสิยาวคาที่เด้เพิ่นบ่เฮ็ดถุงสั้น
โอ้ขาแขนผมเด้อถุงนี่
ถุงมันที่เพิ่นซ้ำอัน
อืม
แม่น
ที่เพิ่นซ้ำผักหวานเพิ่น
ถุงถุงพอซ้ำ ปลูกมาทั้งอันเดียวกันเลย อยู่สวนหลังบ้านนะพี่น้องนี่ปลูกทิมไว้เด้อไผมีที่ว่างก็ได้ สองสามปีก็ได้เก็บแล้ว
เก็บใส่หัวอีเฟืองแล้วฮ้อนแล้ว
<laughs> เอาไปใส่หันละมันแดดกำลังสิออก
ใส่อีเฟืองแล้วมือนี่มันฮ้อนแล้วแดดออก
ฝนก็ตก
แต่ว่างามมายายอาบเนาะ
งาม
ช่วงโอ้หลายต้นพี่น้อง
โป่งดีเนาะฝนตกถือ
โป่งสู้ต้น นี่ต้นข้างหลังนี่ก็โป่งหมดละ งามคืออย่างนี้ต้นนี้ก็งามพี่น้องโอ้ครับ โป่งมัดทุกต้น
ปล่อยปล่อยปล่อยเป็นธรรมชาติได้พี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้
ตัวรอบนะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทีย
นี่ตอน
ดินหลังบ้านนี่มัน
ด้วย เพิ่นบ่มาปุ๋ยเคมีเด้อพี่น้องอันนี้เด้อตามมันนั่น ใส่กับปุ๋ยคอกใบไม้ใบหยังโปไปเลย
หดน้ำมันแน่ทอดละแต่ย่ามแรงมาก
อืมนั่นแหละกับรดน้ำแน่
เรื่องปุ๋ยเคมีบ่ต้องปุ๋ยเคมีบ่ต้องใส่หรอก
เฮาดูลิถ้าได้ทางโปง เฮาดูลิถ้าได้ทางโปงดี
เอายายลองเก็บ มื้อนี้มีเมนูเด็ดแล้วพี่น้องแกงผักหวาน
เชื่อสลองมาเก็บสุปีแล้วพี่น้องนี่ถ้าเฮาตัดแตงนี่อันนี้เฮาเฮาเกิดดีนี่นี่ นี่ปลายเฮาล่ะปลายมันเวลาเฮามารีบใบเฮาก็แตกตัดออกพร้อมกันได้พี่น้องนี่ตัดออกนี่มันสิเอาแตกออกมาเลยทั้งหลายนี่ ถ้าเฮาอัน ถ้าเฮาตัดแตกออกมันก็สิแตกเอาจังซี่ล่ะนี่ถ้าเฮาบ่
เก็บเอายอดซะก่อนอันดับแรกเดี๋ยวค่อยแต่งกิ่งอีก
มันเศร้านะพุ่นละเขาแต่งใหม่
อืม
ปลูกนี่ท้อมีพี่เลี้ยงนี่สิบ่ได้กินได้อพี่น้องนี่ สังเกตแต่ละต้นสิมีต้นไม้เป็นพี่เลี้ยงการปลูกผักหวานเนี่ย
ต้นลำไย เดี๋ยวสิได้ตัดออกให้อยู่ปีนี้
อ่าแล้วก็ตัดออกจักหน่อยนี่
ตัดแล้วมันสีสูงถ่วมนี่ครับ
ถ้ามีผักหวานต้องมีพี่เลี้ยงนะมันจะเขาบ่ใหญ่
มันเอาต้นลำไยเห็ดนั่นตัว
อืม
ต้นลำไยว่า เห็ดพี่เลี้ยง
ป้าติโทมื้อนั้นมามันบ่ทันได้ได้หลายเนาะมันหักก็โป่ง มื้อนี้โป่งหลายก็มาเที่ยวก่อนอยู่
เดี๋ยวก่อนมันอันมันเริ่มโป่งเห็นไหมเก็บรอบก่อน
เริ่มโป่งได้หน่อยๆ
พอดีผ่านไปสองอาทิตย์นี่โป่งก็ดีทั้งทำนี่เพิ่นแค่น้อยก็สิโป่งก็ดีได้นี่
โป่งไปเรื่อยละถ้ามีฝนโปรยปลายแสงสีแห้งโป่งดี <laughs> ฝนตกมาอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็โปรยปลายมาสองสิบมือสามมืออยู่พี่น้อง ไม่ใช่แต่มันดินซุ่มมันก็ พักนั่งอ่างยาต้นไม้ต้นไหลมันก็ เป็นใจของมันละ ได้รับน้ำฝนนี่ห่วย มันยังไม่ได้เครื่องนี่นี่ยังทั้งหลังอีกตั้งหลายต้น ของมักใจลอง ของกินโบราณ
แกงใส่ไข่บัวแดงมันก็แซ่บเนาะเขา
เดี๋ยวสิกองซุ่มสูงสูงผมลงมาให้ต้นนี้มันสูง ไม่ใช่ตัดตัวมาอยู่ปีนี้ สูงสุด โอ้ล่ะซุ่มสูงสูงแห่งยอดงามแห้งหมดเดี๋ยวจะดึงลงมาให้เพิ่นเก็บ เดี๋ยวหาจะมาเหยียบให้ขึ้น อ้าวยอดนี่แห้งจัง
มีแต่หย่อนใหญ่ๆแม่ตาอ้วน
เอา มันงามดิเห็นได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาตัดไว้แล้วมันแตกเนี่ย
อืม
เนาะ
เขาตัดกิ่งมันนะ
เออ โอ้งามคักตัวนี้
ไว้ข้างเฮือนพี่น้องบ่ได้ไปไกลยากเลยนี่
เป็นหลังบ้านนี่ล่ะ
อยู่ข้างบ้าน แต่ว่าเจ็บผู้เดียวเบื้องนั่นแล้ว
บ่ได้ดอกเก็บผู้เดียวเพื่อสิแล้ว ต้องเก็บเป็นหมู่จั่งซี้ล่ะช่วยกันค่อยแล้วเร็ว
ต้นนี้มันสูงมีการต่อขาพี่น้อง อย่าอ่านเราได้ต่อเก้าอี้ขึ้น ต้นนี้กองลงบ่ได้มันแข็ง
นี่ตัดต่อเอาที่จะตัดลงมาอีก
เดี๋ยวก็ตัดลงใหม่
ยายเอาใส่พกถุงมานำ
เก็บไปเก็บมาพอแมงแข้งพี่น้อง มันกำลังไข่นี่บ่นี่นี่ <laughs> แมงแข้งมันอยู่ต้นผักหวานกับอยู่เนาะ มันกำลังไข่ใส่นี่นี่
งานนี่ก็บ่ธรรมดาจ้ะ
นั่นนั่นนั่นแมงแข้งเห็นว่าไข่มันปิดมันมันม่นเลยนั่นไต่หาไข่ไปเลย โอ้ ธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา เอาไปแล้วมองบาดเดียว
นั่งเก็บเอาดอกบัดนี้ ต้นนี้บ่สูง
ยาย ยายลองเมียไรนั่งเก็บแล้วพี่น้อง
ยืนโดน
กองลงมาให้เก็บเอา
เอามานั่งเก็บได้อยู่กับนั่งเก็บพละอันนี้ คันว่าเก็บมันก็แก่พี่น้องมันก็บ่แซ่บต้องเก็บออกให้เบิดซะก่อน
กำลังอ่อนๆนี่เฝ้าเอาแล้ว
รอบหน้าเขามาเก็บใหม่ปูไหมเขาก็มาเก็บใหม่
ยังกระโปรงมาอีกอีกบ่เกินสองอาทิตย์ แกงแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เห็ดเฟียงจักหน่อย
เที่ยง
ใส่ไข่มดแดงจักหน่อยง่าย
ไข่มดแดง
อีสานบ้านเฮาก็มีเท่านี้ล่ะความสุขเล็กๆน้อยๆยังเหลืออีกหลายอยู่ยังบ่แล้วแต่ว่าเต็มกระตาแจกกันกินนี่บ่หมดแหละมื้อนี้
ไปอีกหลายอยู่
เอา อ้าว ใส่เวลามากนี่ก็ชั่วโมงกว่าๆพี่น้อง เก็บผักหวานฮอดว่าท่านได้แล้วครับที่นี่ยังอีกสองสามต้นอยู่ แต่ว่าเมื่อยก่อนเอาพออยู่พอกินแล้วละซ้ำนี่แจกกันกินคือสิบ่เหมือนดอกเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าหาอยู่หากินตามพื้นบ้านของเฮามาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำมือซื้อดอก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะครับพี่น้องเนาะครับถ้าจังใดก็ขอฝากช่องแม่ฉลองกับนางฟ้าด้วยครับเด้อถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ฉลองกับนางฟ้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าครับสวัสดีครับ
เด้อพี่น้องมากินแกงผักหวาน